ข้าพเจ้าโชคดีที่ได้มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศมานานหลายปีได้แลเห็นพระวิริยะอุตสาหะและพระราชศรัทธาที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน ทำให้ข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระราชปณิธานและได้ตั้งใจปฏิบัติงานที่ทรงมอบหมายมาอย่างสุดความสามารถ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมุ่งมั่นดูแลทุกสุขและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้สอดคล้องไปกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือการพัฒนาคนให้สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการช่วยเหลือราษฎรให้มีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์มีความรู้ด้านเกษตรกรรมที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ผ่านโครงการเกษตรกรรมตามพระราชดำริแบบต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมงานหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ราษฎรในภูมิภาคต่างๆ
ทอผ้าพื้นบ้านพื้นพื้นเมืองบ้านรวมไทยพัฒนาเจ็ดนี่ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะไม่ให้โครงการของพระองค์ท่านสูญหาย
ณ วันนี้โครงการที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศยังคงดำเนินต่อไปโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสำนักงานกปรให้การสนับสนุนและสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการสร้างประโยชน์สุขและความมั่นคงในการดำเนินชีวิตให้แก่ประสบนิกรอย่างต่อเนื่องสืบไป